สวัสดีครับ หมอครับนะครับนายแพทย์ธิติวัฒน์ชัยกุลจาก Patcharavej Clinic นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของฝุ่น PM สองจุดห้า นะครับกับผลกระทบต่อผิวหนังของเรานะครับ ฝุ่น PM สองจุดห้า นะครับก็คือฝุ่นขนาดเล็กอนุภาคขนาดเล็กนะครับที่แขวนลอยอยู่ในอากาศนะครับซึ่งขนาดของมันเนี่ยเล็กมากกว่าขนาด สองจุดห้า ไมครอนนะครับซึ่งเล็กมากๆเลย แล้วก็ปัญหาของฝุ่นพวกนี้นะครับสามารถซึมเข้าผ่านสู่กระแสเลือดของเรา ฝุ่น PM สองจุดห้า นะครับทำให้เกิดปัญหากับผิวหนังของเราได้ยังไงบ้างนะถ้าเกิดคนที่มีปัญหาเรื่องผิวหนังอยู่แล้ว เช่น มีปัญหาเรื่องของผื่นภูมิแพ้ผิวหนังผิวหนังอักเสบนะครับสะเก็ดเงิน หรือว่ามีปัญหาเรื่องสิวต่างๆพวกนี้อาจจะทำให้โรคผิวหนังพวกนี้เนี่ยเผลอมากขึ้นหรือว่าแย่ลงนะครับหรืออันที่สองเนี่ยคนที่ยังไม่มีผื่นปัญหาพวกนี้ก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดผื่นขึ้นมาได้นะครับแล้วก็อันที่สามปัญหาระยะยาวจะทำให้เกิดเรื่องของปัญหาริ้วรอยนะครับปัญหาผิวเสื่อมสภาพก่อนวัยอันควร อาจจะทำให้กระตุ้นให้เกิดเม็ดสีต่างๆ ปัญหาต่างๆ แย่ลงตามมานะครับซึ่งปัญหาพวกนี้เป็นปัญหาระยะยาวนะครับสำหรับการดูแลผิวนะครับป้องกันผิวจาก PM สองจุดห้า นะจะดูแลยังไงได้บ้างนะครับก็แนะนำนะครับควรจะทำความสะอาดผิวหนังของเราให้ดีนะเลือกใช้สบู่ที่มีฤทธิ์อ่อนโยนนะก็สามารถทำความสะอาดผิวหนังได้อย่างหมดจด อันที่สองนะครับเราควรจะบำรุงผิวของเราด้วยมอยส์เจอไรเซอร์ที่ดีนะครับทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นนะเพื่อสร้างปราการที่ดีให้กับผิวของเรา แล้วก็อันต่อมาสามารถใช้เรื่องของครีมต่างๆ ที่ช่วยมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระนะครับเช่นกลุ่มของวิตามินซีวิตามิน อี ไนอาซินาไมด์พวกนี้สามารถช่วยเรื่องของลดสารอนุมูลอิสระ แล้วก็นอกเหนือจากการใช้ครีมต่างๆเหล่านี้นะครับอย่าลืมใช้ครีมกันแดดด้วยนะครับเนื่องเนื่องจากรังสี ยู วี ในแสงแดดนะครับอาจจะทำให้ผิวของเราเนี่ยเสื่อมสภาพได้เร็วขึ้น ทิปเพิ่มเติมอย่าลืมว่าในช่วงฤดูที่ฝุ่นขึ้นสูงๆนะครับก็อย่าเพิ่งออกไปด้านนอกอยู่ภายในใช้เครื่องฟอกอากาศด้วย หรือถ้าจำเป็นจะต้องออกไปด้านนอกควรจะใส่หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า นะครับซึ่งมีประสิทธิภาพในการกรองอนุภาคขนาดเล็กได้